สวัสดีครับ มาดูสมุดภาพวาดกันครับ ผมหมอเจตนะครับ อันนี้เป็นภาพที่วาดไว้ในสมุด วาดไว้ค่อนข้างเยอะเลยครับ จะไปสอนพยาบาลปริญญาโทที่มหาลัยบูรพาครับ เดี๋ยวจะทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มาดูกันดีกว่าครับ อันนี้พูดถึงเรื่องยาชาครับ ยาชาฉีดแบบไหน ใช้ไลโดเคนแบบไหนดี เป็นเรื่องยาชามีวาดนิ้วครับ เทคนิคการฉีด มาดูรูปที่สองดีกว่า อันนี้ผมว่าวิธีการใส่ อุปกรณ์ดามกระดูกคอครับ แบบนี้อุปกรณ์ดามกระดูกคอวิธีการวัด จริงๆเราไม่ได้ให้คนไข้นั่งวัดนะครับ หมายถึงว่าอันนี้เป็นตัวอย่างสาธิตว่าใช้สามนิ้วนะ วัดจากระดับของ ปลายคางนะครับ เนี่ย วัดว่าได้กี่นิ้ว คนนี้เขาจนถึงกระทั่งถึงหัวไหล่ครับ ส่วนของหัวไหล่เนี่ยมันได้สักสามนิ้ว แล้วก็มาทาบตำแหน่ง แล้วก็ปรับอุปกรณ์ให้เหมาะสมครับ อย่างคนนี้ก็วัดเสร็จเขาก็ดูว่า เนี่ยได้เท่ากับสามนิ้วของเขาครับ อาจจะไม่ใช่สามนิ้วก็ได้นะเผื่อว่าคนนี้คอเขาสามนิ้วครับ วิธีการดามกระดูกคอ การใส่อุปกรณ์นะครับ ตำแหน่งที่ถูกต้องก็ติ่งหูเสมอกับหัวไหล่ ก็จะทำให้กระดูกคออยู่ในตำแหน่งที่ ได้ตำแหน่งที่เหมาะสมไงแล้วก็เริ่มใส่อุปกรณ์ดามคอ รูปนี้ผมพูดถึง เจอบ่อยในห้องฉุกเฉินเจอบ่อยมากครับ พวก เศษเหล็กเข้าตาเจียหินแล้วเหล็กมันทิ่มครับ วิธีการเอาออกก็ใช้ยาชาก่อน แล้วก็ ใช้เข็มเล็กๆเขี่ยออก ก็เป็นแบบนี้นะครับ ใช้เข็มเขี่ยเข้าไป ส่วนใหญ่ก็ต่อไซลิงจะได้เขี่ยง่ายๆ เขี่ยมันออก ไม่แนะนำให้ปิดตานะครับ เพราะว่าการปิดตาทำให้ติดเชื้อได้ แล้วก็ควรจะนัดพบหมอตาครับ เพราะส่วนใหญ่จะมีผงสนิมอะที่มันเอาไม่ออก คุณหมอตาเขาจะมีวิธีออกให้ รูปไม่ได้เรียงกันนะ อันนี้ก็รูปเมื่อกี้ครับที่ใส่อุปกรณ์ดามคอ ตำแหน่งมันก็ต้องตรงกันนะครับ ก็มีผู้ช่วยที่จับกระดูกคอไว้ตลอดเวลา ยาชาครับ มีปริมาณสูงสุดของมันนะ ไม่ได้ฉีดไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเป็นไซโลเคนเนี่ยครับ ที่ไม่มีอะดรีนาลีน ก็จะมีเขาเรียก แม็กซิมัม อ่ะ สูงสุดที่ให้ได้ก็คือห้า จำว่าเลขห้าครับ แล้วก็ห้ามิลลิกรัมต่อกิโลนะ แล้วก็ถ้าเป็น ไซโลเคนที่มีอะดรีนาลีนนะครับ ก็จะให้ได้สูงสุดที่เจ็ดมิลลิกรัมต่อกิโล ก็คำนวณแล้วอย่าให้มันเกินสามร้อยมิลลิกรัมนะถ้าสำหรับแบบที่ไม่มีอะดรีนาลีนนะครับ แล้วก็นี่พูดถึงไลโดเคนที่เป็นฉีดฉีดเวลาที่ปั๊มหัวใจก็อย่าไปเอา ยาชามาฉีดนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีสารกันเสีย ถ้าแบบนี้ถ้าเป็นขวดนี้ครับเป็นแอมป์อ่ะก็จะเป็นตัวที่ไม่มีสารกันเสียครับ นี่พูดถึงเด็กอะครับเด็กคลอดที่บ้านเราจะทำยังไงอย่างนี้รก พันคอก็เกี่ยวมันออก อย่าลืมผ้าที่อุ่นนะครับใช้ผ้าสองผืน ผ้าผืนแรกก็เช็ดก่อนแล้วก็เปลี่ยนผ้าอีกผืนนึง จริงๆก็ไม่ต้องดูดเสมหะทุกรายนะครับถ้าเราเห็นว่าเสียงคลืดคลาดแล้วเห็นน้ำลายเสียงเสมหะถึงจะดูด ถ้าไม่เห็นเราก็ไม่ดูด เวลาดูดก็เริ่มที่ mouth ที่ปากก่อนแล้วค่อยที่จมูกดูดที่ปากแล้วก็ดูดที่จมูกเพราะว่าถ้าดูดจมูกเดี๋ยวเด็กสำลักเข้าไปสำลักสิ่งที่อยู่ในปาก เราก็ให้ดูดที่ปากก่อนแล้วก็เริ่ม เช็ดตัวแห้งๆครับ อืมก็กระตุ้นดูครับว่าเป็นไงบ้าง ถ้ากระตุ้นแล้วเด็กไม่หายใจนะครับอันนี้ก็เริ่มแย่แล้วครับก็ต้องฟังหัวใจก่อนว่าหัวใจเต้นเท่าไหร่ ก็นับจังหวะใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าในหกวินาทีนะนับ ถ้าเกิดเด็กหัวใจเต้นประมาณสักหกสิบถึงหนึ่งร้อยครั้งก็คือน้อยกว่าร้อยเนี่ยแปลว่าเราคงต้องช่วยหายใจครับ หลังจากที่ดูด suction เอาน้ำลายน้ำมูกออกไปแล้วเนี่ยก็ใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจต้องเลือกขนาดที่มีความเหมาะสมครับ เลือกขนาดที่มีความเหมาะสมเลยครับ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปก็ระวังไม่ให้มันครอบลูกตาเด็กครอบแต่ตรงจมูกอย่างเดียวครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ช่วยหายใจครับ ของเด็กก็ต้องเลือกที่มีเหมาะสมเพราะว่าถ้าบีบแรงไปก็มีโอกาสที่ปอดแตกเป็น pneumothorax แล้วในเด็กมันเกิด tension pneumothorax ง่ายครับภาวะปอดรั่วแล้วก็ แรงดันเบียดไปอีกด้านนึง ในเด็กเกิดค่อนข้างจะง่ายครับก็ต้องระวังเด็กอาจจะ แย่ลงได้ครับ เอาแมวกลับมา แล้วก็ วิธีการช่วยครับเป็นจังหวะ แล้วก็ช่วยกัน ฟังเสียงหัวใจซ้ำว่ามันเกินร้อยครั้งต่อนาทีไหม ถ้าน้อยกว่าหกสิบอันนี้ก็ต้องอาจต้องกดหน้าอกปั๊มหัวใจ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยถึงขนาดนั้นหรอกครับเด็กส่วนใหญ่ก็ถ้าเราช่วยเรื่องการหายใจได้ดีก็มักจะหมดปัญหา วิธีการหนึ่งที่ดูว่าเด็กปอดรั่วไหมก็อาจจะใช้ ไฟส่องก็ได้ครับ คือถ้าปอดด้านนี้มันรั่ว ก็จะทำให้ไฟส่องแล้วมันวาวสว่างวาบ เหมือนสะท้อนแสงไม่ไม่ใช่สะท้อนแสงทะลุแสงนะครับมีแสงวาบใน หน้าอกฝั่งนั้นก็แปลว่าน่าจะมีปอดรั่ว อันนี้ก็พูดถึง เอ วี พี ยู ครับ เวลาที่ประเมินความรู้สึกตัวคนไข้ ถ้าเราใช้เทคนิค เอ วี พี ยู มันก็ง่ายครับ อย่างเช่นกู้ชีพอะครับ มันจำง่ายอะจำง่ายก็มีแค่ เอ วี พี ยู ฮะ A คือ alert อะรู้สึกตัวดี V ก็ ถามเขาว่าลืมตาได้ไหม อย่าเพิ่งไปตีเขานะครับ เพราะถ้าตีเขามันจะกลายเป็นการกระตุ้นแทน แล้วก็เรียกเขาครับให้เขาลืมตาได้เอง ถ้าลืมตาได้ก็ให้ระดับ V ตอบสนองต่อการเรียกครับ ถ้าเกิด P ก็กระตุ้นนะครับ กระตุ้น pain อย่างเช่น จับที่ตรงหว่างคิ้วนะครับ นิดนึงเขาก็จะตื่นหรือว่าตบที่บ่าเบาๆ แต่ว่าอย่าเขย่า เขย่าอาจจะทำให้กระดูกคอเคลื่อนได้ ถ้าเกิดว่าต้องกระตุ้นให้เขาเจ็บเขาถึงจะตื่น แล้วก็ให้เป็น P ครับ U นี่คือไม่ตอบสนองเลย อันนี้ก็พูดถึง Glasgow Coma Scale ครับ อี วี เอ็ม อี สี่ ก็ลืมตาได้เอง ไม่ใช่ อี สี่ ใช่ใช่ อี สาม ก็ลืมตาเมื่อเรียก อี สอง ก็เมื่อเรากระตุ้นให้เขาเจ็บ อี หนึ่ง ก็ไม่ลืมตาเลย บางคนบอกว่าแล้วถ้าคนไข้ตาบอดทำไง ก็ให้เขียนว่าเป็นประเมินไม่ได้ครับ ไม่มีลูกตา อันนี้ส่วน V verbal ดูว่าเขาพูดได้ไหม ก็ต้องถามถามอะไรที่ที่น่าจะตอบได้นะครับ เช่นถามว่าปีนี้ปีอะไรครับ ที่ผมว่าจะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองห้าหกหก พูดได้ไม่สับสนให้ห้า ถ้าเกิดว่าพูดสับสนนะ บอกปีนี้ปีอะไร แต่มันก็ยังเนื้อหาได้อยู่นะครับ ถึงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ยังมีความหมายอยู่ครับ ยังแบบอาจจะตอบอะไรสับสน แต่มันก็ยังดู ดูเป็นประโยคอยู่ครับ ดูดูคล้องจองกับสิ่งที่ถามอ่ะ ก็จะให้ วี สี่ แต่ถ้าถามอย่างตอบเป็นคำๆไม่มีความหมาย ตอบเมื่อวานตอบแม่ตอบแมวนะครับ ก็อาจจะให้แค่ วี สาม ถ้าอื้ออื้ออื้อครับแบบส่งเสียงเป็นคำอ่ะแต่คำนั้นไม่มีความหมายครับ ก็จะให้เป็น วี สอง เช่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสียงอื้ออื้อครับ เสียงร้องเงี้ย แต่ถ้าไม่มีเสียงไม่ตอบสนองอะไรก็ให้เป็น วี หนึ่ง ถ้าใส่ท่อช่วยหายใจก็ใช้เป็น วี ที ครับ ส่วน M เนี่ย M ยังไม่ได้วาดนะครับ <laughs> M ยังไม่ได้วาด อันนี้ก็พูดถึงเรื่องของเส้นเลือดฝอยสมองตีบหรือแตกครับ ก็เพิ่งดูในคลิปมี นักการเมืองท่านหนึ่งที่ต่างประเทศเขากำลังพูดบนเวทีครับ พูดพูดปราศัยอ่ะ อยู่ดีก็แบบ อึ้งไปเลย เหมือนเขาเรียกว่า brain block นึกคำพูดไม่ออก เอออา จริงๆเขาเป็น aphasia นะครับ เขาเกิดเส้นเลือดสมองตีบขึ้นแล้ว เป็น stroke ประเภทหนึ่งนะครับ ก็ให้ดูสมอง สมองคนเราก็มีสองซีกครับ อันนี้คือซีกไหน ด้านซ้ายนะ นี่คือซีกขวา ซีกซ้ายเป็นสมองเด่นเขาเรียก dominant นะครับ คนเราถนัดขวา เพราะว่าสมองซีกซ้ายเนี่ยเป็นตัว ควบคุมเป็นหลัก สมองซีกซ้ายจะมีส่วนพื้นที่ที่ใช้ในการควบคุมการพูดนะครับ ตรงสมองส่วนด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่า Broca สีชมพู แล้วก็สีเขียวก็คือเวอร์นิเก้ครับ บางทีเนี่ยเส้นเลือดฝอยสมองมันตีบตรงเนี้ยเล็กๆอะครับ ก็ทำให้คนไข้พูดไม่ได้ พูดไม่ได้หมายถึงอย่างคนนี้ครับ ยังมีสติอยู่ยังยืนได้แต่แบบ นึกคำพูดไม่ออกกระทันหัน อันนี้อาจจะเป็นเส้นเลือดสมองตีบก็ได้ครับ ก็มี Broca กับ Wernicke ครับ Broca เนี่ยจะแนว เข้าใจอ่ะเพราะ Wernicke เป็นส่วนที่ใช้ในความเข้าใจ ตรงนี้เป็นสมองส่วนที่เรียกว่า temporal lobe Wernicke เป็นส่วนที่รับความเข้าใจอย่างเช่นแบบเราเห็นภาพเห็นสีเห็นอะไรแล้วเราเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรเห็นกุญแจก็นี่ก็คือกุญแจครับ เป็นตัวรับรู้อ่ะจากนั้นเนี่ย Wernicke ก็ส่งสัญญาณไปให้ Broca Broca ก็จะพูดออกมาว่านี่คือกุญแจ หรือคนนี้จะปราศัยว่าแบบ อยากจะขึ้นค่าไอ้อยากจะลดค่าทางด่วน หรือว่าอยากจะ ปรับปรุงระบบสาธารณะเนี้ยเขาก็ต้องเออได้รับรู้ว่าประชาชนกำลังฟังอยู่ แล้วก็คิดว่าเอ๊ะ เราน่าจะต้องปรับปรุงระบบน้ำมัน หรือว่าค่าไฟให้ลดลงกำลังจะพูดเลยครับ ส่งมาที่ Broca แต่ว่า Broca เกิดเส้นเลือดสมองตีบกะทันหัน นึกคำพูดไม่ออกครับ นึกคำว่าน้ำมันไม่ออก นึกไม่ออก นึกอยู่ดีก็คำนี้ไม่มีครับ ก็ทำให้เขาพูดเอออายก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นเส้นเลือดสมองตีบ ก็ให้ดูเส้นเลือดสมองครับ ว่าเส้นเลือดมีชื่ออะไรบ้าง นี่ผมจะไป อ๋อพูดถึงตรงนี้ Broca ตำแหน่งนี้ครับ Broca จะถูกเลี้ยงโดย middle cerebral artery ครับ ก็อันนี้เป็นเส้นเลือดที่ไปทางด้านตรงกลางของสมองเนี่ย Broca ก็อยู่แถวๆนี้ไปเลี้ยงส่วนปลาย เป็นไปได้ว่าส่วนปลายอาจจะมีการขาดเลือด จริงๆก็จะพูดถึงก้านสมองด้วยครับ ตรงนี้แถวๆ basilar artery ก็เดี๋ยวจะโยงต่อไปคนไข้ก็อาจจะมาด้วยเวียนหัว เวลาที่เวียนหัวเราคิดว่าแบบเวียนหัวเรื่อยเปื่อยอะแต่ต้องระวังนะครับ ก็อาจจะเป็นเส้นเลือดสมองตีบส่วนแถวๆเนี้ยด้านล่างก็ได้ หรือว่าที่ cerebellum เนี่ย มีการขาดเลือดก็เป็นไปได้ อันนี้นะผมให้ดูรูป แล้วก็สังเกตว่าทำไมเวลาที่เป็นเส้นเลือดสมองตีบเนี่ยเส้นนี้ครับเป็นบ่อย middle cerebral artery เส้นนี้ตีบบ่อย สังเกตว่าคนที่เป็นเส้นเลือดสมองตีบเนี่ยมักจะมีปากเบี้ยวนะ ใช่ไหมครับ แล้วก็มีแบบแขนขาอ่อนแรง แต่สังเกตว่ามือเนี่ยจะอ่อนแรงมากกว่าขา ถ้าเราเคยเห็นคนไข้ที่เป็นเส้นเลือดสมองตีบหรือแตกเนี่ยเขาส่วนใหญ่มือใช้งานไม่ค่อยได้ครับ หลังจากที่เขาหายแล้วนะมือตก แต่ว่า ก็ยังคงแบบเดินได้ประคองได้ เพราะว่าเนี่ยครับส่วนของ middle cerebral artery เนี่ยถ้าวาดเป็นภาพสมองพื้นที่สมองเนี่ย ส่วนตรงข้างนอกจะเป็นเกี่ยวกับปากมือซะมากกว่า ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตรงนี้มีการขาดเลือดก็ทำให้มีปากเบี้ยวมีแขนแขนที่อ่อนแรงมากกว่าขาครับ แต่ถ้าไปโดนเส้นเลือดที่เรียกว่าเส้นเลือดข้างบนนะครับ anterior cerebral artery โดนตรงซอกเนี้ย ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยขาอ่อนแรงมากกว่า ผมก็เคยเจอเคสที่ยกขาไม่ขึ้นมากกว่าแขนนะก็สงสัยว่าน่าจะเป็นตรงนี้ อันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องเวียนหัวครับ ระวังนะคนไข้ที่เวียนหัวเรามักจะคิดว่าเป็นแบบน้ำในหูไม่เท่ากันแต่บางทีเขาอาจจะเป็นเส้นเลือดสมองแตกก็ได้นะครับ หรือตีบก็ได้ โดยเฉพาะคนที่ความดันสูงๆวิธีการนี้คือที่ผมเจอคือเนี่ยเราตรวจตาก็ได้ครับ ให้คนไข้กรอกตาไปมา ใช่ไหมกรอกตาไปมาที่เรียก อี โอ เอ็ม อ่ะกรอกตาไปมา ตรงนี้คือตำแหน่งที่ ตรงนี้คือตำแหน่งพรนะครับ ตัดสมอง ตรงนี้คือพร พรคืออะไรนะ พรก็คือก้านสมองนะครับ ส่วนหนึ่ง ตำแหน่งนี้กลมๆนะครับ ที่มีเส้นเลือดวางเนี่ย อันนี้คือพร ครับ ตำแหน่งพร นะฮะ ถ้าเกิดว่ามีเส้นเลือดตีบหรือแตกตรงตำแหน่งนี้ก็จะทำให้ลูกตามันเบี้ยวไปข้างนึงนะครับ มันมีเส้นประสาทเส้นที่หกอ่ะ ซี เอ็น หก เนื้อหก ชื่อว่า abducens ใช้ในการมองด้านข้าง เส้นเส้นประสาทเส้นคู่ที่หกเนี่ยจะวางตัวอยู่บนพรสมองส่วนที่ชื่อว่าพรเมื่อกี้ครับ แล้วก็ส่งกระแสประสาทมาเลี้ยงกล้ามเนื้อตาที่ทำให้เรามองไปทางด้านข้างได้ครับเนี่ยทำให้พลิกมองไปด้านข้าง abducens เหมือนเราแอบดูใครอ่ะเราก็ต้องพลิกไปทางด้านข้าง ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีเส้นเลือดแตกหรือตีบตรงนี้ครับ ก็ทำให้เส้นประสาทคู่นี้คู่ที่หกมันเสียครับ ดังนั้นเนี่ยตาเราก็เลยมองไปทางด้านข้างไม่ได้ ดูรูปนี้ครับ คุณหมอเขาเอามือไปทางเนี้ยมองนะครับคนไข้ ปรากฏว่าตาข้างนี้ข้างซ้ายเนี่ยมันใช้งานได้นี่ครับ abducens ข้างซ้ายยังใช้ได้อยู่ได้อยู่ ได้หมดนะครับ nerve อะไร nerve สามก็ได้ คนไข้ก็เลยตาข้างซ้ายก็คงมองไปที่นิ้วมือได้ แต่ว่าตาข้างขวาไม่ไปครับ เพราะว่า เส้นประสาทคู่ที่หกมันเสียมันไปไม่ได้ อันเนี้ยก็แปลว่าอาการแล้วอาการเนี้ยอาจจะทำคือคือคนไข้ก็จะมาด้วยเวียนหัวใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าคนเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ ทำตาให้ไปตามกันได้เนี่ย ปกติตามันต้องไปด้วยกันใช่ไหมครับ แต่นี่มันไม่ไปด้วยกันเนี่ย ก็จะเริ่มเห็นภาพซ้อน อย่างรูปนี้ครับ เห็นไหมผมว่าตามาด้วยกัน ตาคนเราก็จะต้องมองไปที่วัตถุอันเดียวกัน แต่ว่าเนี้ยตานี่มองแต่ตานี่มาไม่ไปครับ เพราะว่าเส้นประสาทคู่ที่หกมันเสียตั้งแต่ส่วนสมองเนี่ย อันนี้ก็น่าจะมีปัญหาครับ คนไข้ก็มาด้วยภาพซ้อนอ่ะ พอภาพซ้อนก็มาด้วยเวียนหัว คนไข้บางคนเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเวียนหัวครับ เขาไม่รู้ว่าเขาเห็นภาพซ้อนอ่ะ แต่เขามาบอกเราว่าเขาเวียนหัว เราก็ฉีดยาแก้วิงเวียนให้ แต่ปรากฏว่าเป็นเส้นเลือดสมองแตกแทน ทิ้งไว้นานๆก็มีโอกาสที่มันจะใหญ่ขึ้น ตำแหน่งนี้คือพรนะครับ เส้นประสาทคู่ที่หกก็วิ่งตรงเนี้ย ครับผม อันนี้ก็ให้ดูตากระตุก nystagmus ตึกตึกตึกตากระตุกของว่านแมว ตากระตุก ตากระตุกเนี่ย ถ้าเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากันตามกระตุก แต่ว่ากระตุกแนวนอน เขาเรียก horizontal กระตุกแนวนอน แต่ว่าถ้าเราสังเกตเรื่องของสมอง เช่นแบบเส้นเลือดสมองแตกหรือตีบเนี้ย ก็มีตากระตุกได้ แต่จะกระตุกเป็นแนวตั้งนะ vertical เงี้ย กระตุก กระตุกเป็น vertical หรือว่า torsion มีการหมุนเนี่ย ถ้าเกิดเราเปิดตาคนไข้แล้วเห็นตากระตุกเนี้ย ขึ้น ขึ้น ดูแปลกๆ อันนี้ก็ น่าจะมีอะไรสมองครับ ก็เป็นการคัดกรองแบบนึงครับ คือไม่งั้นเราอาจจะทำให้เราวินิจฉัยล่าช้า คนไข้เวียนหัว ฉีดยาแก้วิงเวียนทุกคนก็ไม่ได้ครับ ต้องตรวจนิดนึง ถ้าอยู่คัดกรองก็ ลืมตานะ มองซ้ายขวามีตากระตุกไหม ถ้ากระตุกขึ้นขึ้นนี้ไม่ปกติครับ หรือว่าตัวมีแขนขาอ่อนแรงไหม เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็พูดถึงตรงนี้ cerebellar ครับ cerebellar เป็นสมองส่วนข้างหลังเนี่ยช่วยในการทรงตัวการทำงานที่มันประณีตอย่างเช่นแบบเขาเรียกฝนเข็มใช่ไหมครับเอาด้ายใส่เข้าไปในรูเข็มเนี่ยต้องใช้ความประณีตถ้าหากว่าสมองส่วนนี้มีปัญหาเนี่ยก็ทำให้แบบคนเราทำงานที่ประณีตไม่ได้มีเดินเซ ก็จะมีเส้นเลือดมาเลี้ยงครับ หลักๆมีอยู่หลายเส้น พวกนี้ถ้ามันมีเส้นเลือดตีบเมื่อไหร่เนี่ยคนไข้ก็จะมาด้วยเดินเซเวียนหัวครับซึ่งก็มาด้วยเวียนหัวเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเวียนหัวเป็นอะไรที่เป็นยาขมอ่ะเราอาจวินิจฉัยพลาดได้ อันนี้เป็น ataxia ครับคนนี้ผมว่ารูปคนที่มีปัญหาเรื่องสมอง ส่วน cerebellum ที่ขาดเลือดครับ หลักการนี้เขาทำสิ่งที่เรียกว่า finger to nose อ่ะเราสามารถตรวจได้นะครับหมายถึงคัดกรองหรือว่าเป็นกู้ชีพอ่ะมันก็ไม่ได้ยากอะไรอ่ะเอานิ้วจิ้มที่จมูกของคนไข้คนไข้เอานิ้วจิ้มจมูกตัวเองแล้วก็มาจิ้มที่นิ้วของหมอ อย่างนี้เขาให้ใส่ปลอกปากกาครับผมว่ามันยากนิดนึง ก็ให้จิ้มแล้วดูว่าข้างไหนมันสั่น ถ้าเกิดว่าคนไข้มีปัญหาเรื่องสมองน้อยหรือว่า cerebellum มันมีปัญหาครับก็จะทำให้เขาสั่น เขาก็จะยกมือมาแตะนิ้วเราไม่ได้เป็นต้นอีกอันนึงก็ heel to knee ครับก็คือเอาเท้าเขาเนี่ยมาแตะหัวเข่ากัน แล้วก็ลากไปถึงข้อเท้าแล้วก็ยกขึ้นทำใหม่ ถ้าเขาทำได้มันก็จะไม่สั่นนะครับอีกอันก็ให้เดินต่อเท้าอ่ะ เหมือนตอนที่แบบตำรวจจะตรวจแอลกอฮอล์ ในด่านตรวจนะครับเดินต่อเท้าเขาเรียก tandem gait ถ้าเกิดเดินไม่ได้ก็แปลว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องการทรงตัวแต่ว่าต้องระวังนะถ้าตรวจ tandem gait นี่ต้อง ระวังเขาล้มนะครับต้องมีคนประคองอีกวิธีหนึ่งก็ตบแผะเรียกว่าตบแผะก็คว่ำหงายคว่ำหงายมือนะครับแล้วดูว่าข้างไหนมันเพราะมันเป็นงานที่ประณีตนะครับคว่ำหงายคว่ำหงาย แล้วเราก็ดูว่าเขาทำได้ไหม ชื่อยากนะครับเรียกว่า dysdiadochokinesia คว่ำหงายคว่ำหงายถ้าเขาทำแบบตบตบตบหงายหงายทำไม่ได้เนี่ยสั่นก็แปลว่าเขาอาจจะมีปัญหาที่สมองก็ได้ที่ที่พูดวันนี้ก็คือคือว่าถ้าเราไปเจอคนไข้คัดกรองนะครับถ้าเห็นเขาเวียนหัวก็ใช้เวลาสักนิดนึงนะครับไม่น่าเกินหนึ่งนาทีอะตรวจดูตา ขึ้นลงเปิดตาแล้วก็เราให้แตะจมูกเรา แตะมือคว่ำหงายคว่ำหงายทำได้ไหม ถ้าเขาทำไม่ได้เนี่ยมีปัญหาแน่นอนครับอาจจะต้องคัดกรองเป็นด่วนใช่ไหมอาจจะเป็นเส้นเลือดสมองเป็นสโตรกก็ได้ แต่เขาทำได้ความดันไม่สูงอาจจะเป็นเวียนหัวธรรมดานะ แล้วค่อยไปตรวจละเอียดที่หลัง อันนี้ก็ไหนๆก็พูดเรื่องสโตรกครับก็เลยวาดรูปอันนี้เห็นว่า ดำปีเลยก็คือสมองส่วนด้านขวาเนี่ยมีการขาดเลือด ก็น่าจะเป็นเส้นเลือดสมองตีบ คนไข้ก็ ตามองไปข้างหนึ่งเขาเรียกว่าตามองฟ้อง lesion ใช่ไหมครับเวลาที่ มีปัญหาเกิดที่สมองส่วนด้านบนเขาเรียก supratentorial ครับด้านบนสูงขึ้นไปตาก็จะมองไปที่ตำแหน่งที่มีปัญหา อย่างตาเนี่ยมองไปด้านขวาเพราะว่าเนี่ยสมองน่าจะมีปัญหาด้านขวาแน่นอน คนไข้ก็มาเร็วใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าเอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บคนไข้มาเร็วอ่ะภายใน สี่จุดห้า ชั่วโมง เราก็อาจจะให้ยาที่ ละลายลิ่มเลือดให้มันหลุดออกไป มันจะมีเลือดไปอุดตรงเส้นเลือดสมอง เราก็อาจจะให้ แต่ว่าก็ต้องดูเป็นรายๆไปครับ อย่างแค่ความดันสูงมากเลย สองร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย เราดูที่ เอ็ม เอ พี นะ ความดันกลางครับ สูงมากเลย เราก็ต้องให้ยาที่ลดความดันดูก่อนว่ามันลงไหม แต่อีกอันนึงคือจะเห็นว่ามันตีบเยอะครับ มากกว่าหนึ่งในสามของสมองทั้งซีกเลยอะเกินเกินหนึ่งในสามอันนี้ถ้าเราให้ยาตัวเนี้ย alteplase หรือยาที่ให้ลิ่มเลือดมันหลุดไปเนี่ย มีความเสี่ยงนะครับที่แบบเลือดมันจะออกตามมาที่หลังได้ เป็นหลังจากให้ยาเสร็จปุ๊บเป็น เส้นเลือดสมองแตกแทน เพราะมันใหญ่ อันนี้ก็น่ากลัว ยาที่ให้ลดความดันส่วนใหญ่ก็เราใช้ใน nicardipine นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังอีกอันนึงคือการเกิดลิ่มเลือดนะอย่างเช่นที่ผมว่าหัวใจมันจะคว่ำนิดนึงนะ เวลาหัวใจอาจจะมีก้อนเลือดนะนี่เป็น thrombus หรือก้อนเลือดนะครับ ก้อนเลือดอยู่เนี่ย แล้วก็เวลาที่หัวใจบีบบางทีก้อนเลือดมันหลุดเข้าไปอุดในสมองเกิดขึ้นได้ครับ ซึ่งเราก็ต้องให้ยา อย่างเคสนี้ที่ผมว่าก็ไม่น่าจะได้ยา alteplase ครับ ถึงแม้ว่าจะมาเร็วเพราะว่าตำแหน่งมันใหญ่มากเลย ใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ เนี้ย อาจจะต้องไปทำอย่างอื่นนะครับ ไปทำที่เขาเรียกว่าสวนเส้นเลือดสมอง อาจจะได้ประโยชน์มากกว่า ถ้าให้ยามีโอกาสที่เลือดจะออกในสมองตามมาได้ แต่ก็อย่าลืมคุมความดันนะครับ ส่วนรูปนี้ รูปนี้ต้องดูกลับด้านนะ อันนี้เป็นแบบ เอ็น ไอ เอช ดับเบิล เอส score ผมว่าหลายท่านคงคุ้นเคยอยู่ เป็นการประเมินสมองเมื่อกี้ครับ คนไข้เป็นเส้นเลือดสมองตีบแล้วมาเร็วภายใน สี่จุดห้า ชั่วโมง แล้วก็คุณหมอคิดว่าเราจะให้ยาที่ละลายตัวก้อนเลือดให้มันหลุดไปดีไหม ก็ต้องประเมินดูครับว่า เอ็น ไอ เอช ดับเบิล เอส score เป็นคะแนนอันนึงครับ มันเยอะไหม ถ้า เอ็น ไอ เอช ดับเบิล เอส score มันน้อยมากเนี่ย คนไข้แทบไม่มีอาการเลยแล้วก็ไม่ได้ให้ยาครับ เพราะว่ามีความเสี่ยงที่เขาจะมีเลือดออกในสมอง แต่ถ้าแบบคะแนนมันเยอะมากเนี้ย อย่างเมื่อกี้คะแนนเยอะ คนไข้ดูแย่ ก็อาจจะไม่ให้ ก็จะมีรูปหนึ่งนะครับที่ใช้ประเมินเรื่องของ aphasia ว่าเขาพูดได้ไหม ยังจำเคสเมื่อกี้ได้ไหมครับ ที่เล่าถึง นักการเมืองท่านหนึ่งอะที่แบบคิดอะไรคำพูดไม่ออก เขาจะมีภาพนี้ครับ แล้วก็ให้ว่าเอ๊ะเราเห็นอะไรในภาพนี้ แต่ผมก็วาดล้อเลียน อย่างเช่นแบบเห็นแม่บ้านกำลังล้างจานเนี่ยเขาสมมติว่าถ้าเป็นคนไข้พูดออกมาได้ว่าอ๋อแม่บ้านกำลังล้างจาน ก็แปลว่า หนึ่งเวอร์นิเก้เขาดีใช่ไหมครับ สมองส่วนเวอร์นิเก้เขา เขารับรู้ว่าอ๋อเนี่ยเออแม่บ้านกำลัง ล้างจานเขาอ๋อนี่นี่คือแม่บ้านนะแล้วว่าเขาเข้าใจความหมายนะครับ แล้วก็เขาสามารถพูดออกมาได้ว่าแม่บ้านล้างจานครับ โบขาดีพูดออกมาได้ ว่าเออกำลังล้างจานเนาะแสดงว่าสมองส่วนโบขาก็ดี แล้วเขาพูดไม่ได้เลยครับเขาแปลว่าเนี่ยอาจจะมีปัญหาเส้นเลือดสมองตรงนั้น แต่ผมวาดคลื่นวาดแมว วาดอะไรที่มันดูตลกตลก อ่าอันสุดท้ายก็น่าจะเป็นเรื่องของ aortic dissection ครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวก็จะเอาสมุดนี้ไปทำเป็น PDF ครับ แล้วก็จะแจก คิดว่าไปเรื่อยๆครับครับ อันนี้ก็ จะเห็นว่าอันนี้เขาเรียกว่าหัวใจครับ แล้วก็ขั้วหัวใจเขาเรียก mediastinum มั้ง ส่วนตรงขั้วหัวใจจะเห็นว่ามันกว้างมหาศาลเนี่ย คือเคสเนี่ยครับมีเส้นเลือด aortic นี่คือ aorta นะมันฉีกครับ ก็เลยทำให้ตรงปกติ aorta ก็จะมีเงาของเขาอ่ะในเอ็กซเรย์แต่ว่าทีนี้เงามันใหญ่มากเพราะว่ามันฉีกครับ ก็เลยทำให้เลือดมันห่อเลือดอ่ะเส้นเลือดผนังเส้นเลือดก็ขยายใหญ่แบบนี้ใหญ่โตมโหฬารเขาเรียก widening mediastinum ก็ถ้าวัดก็เกินแปดเซนติเมตรส่วนใหญ่ถ้าเป็นเคส ธรรมดาอายุรกรรมอ่ะเราก็รู้ครับถ้ามาด้วยแน่นหน้าอก เหมือนโดนมีดแทงเงี้ย เอ็กซเรย์เห็นเราก็คิดถึงโรคนี้ แต่ในคนไข้อุบัติเหตุส่วนใหญ่จะพลาดนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยดูครับเวลาที่อุบัติเหตุรุนแรงอย่างเช่นรถชนเนี้ยมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็แบบหมดสติใส่ท่อช่วยหายใจเราเอ็กซเรย์ปอดเราจะดูเรื่องปอดรั่วอย่างเดียวในรูปนี้ผมก็พยายามวาดให้มี pneumothorax ปอดรั่วอย่างเดียวครับแต่เราก็ไม่ได้สนใจว่าตำแหน่งของ mediastinum มันกว้างหรือเปล่าอย่างนี้ก็มีครับก็เจอบ่อย เพราะว่ากลไกคืออย่างเงี้ยเวลาที่กระแทกปึ้งนะครับเส้นเลือด aorta อาจจะกระแทกกับไขสันหลังที่ผมว่ากระดูกสันหลังหัก กระแทกเนี่ยครับก็ทำให้เส้นเลือด aorta มันฉีกครับแล้วก็มีห่อเลือดได้ ก็จะทำให้เห็นมันเป็นกระเปาะ เงาของเส้นเลือด aorta ก็จะใหญ่โตมโหฬารก็เรียกว่า widening mediastinum ที่ต้องระวังครับคนไข้อุบัติเหตุเอ็กซเรย์ก็อย่าลืมดูตำแหน่งของ widening mediastinum ด้วยครับ อันนี้ก็เป็น aortic dissection สำหรับคนที่ไม่ใช่อุบัติเหตุครับอย่างเช่นก็พบได้ครับคนไข้ที่เป็นความสูงความดันสูงนะความดันโลหิตสูงเรื้อรังนานแล้วมันก็ฉีกครับนี่คือเส้นเลือด aorta นะครับตรง aortic root นะครับตรงตำแหน่งขั้วของเส้นเลือด aorta บางทีความดันสูงมันกระแทกครับผนังมันฉีกคือถ้ามันฉีกโป๊ะแตกไปเลยก็คงตายครับแต่ว่าบางทีฉีกมันมีการซ้อของผนังเพราะ aorta ผนังหนาครับมันอาจจะไม่ทะลุไป ออกไปเลยอาจจะมีแค่ซ้ออย่างเงี้ยครับอันนี้ถ้าซ้อก็เลือดก็จะห่อเข้าไปจะซ้อมากกว่านี้ก็ไปถึงไหนก็ได้ครับ ในเคสนี้ผมว่าเป็น Marfan syndrome Marfan เป็นโรคที่เกี่ยวกับเนื้อเยื่อคอลลาเจนอะไรเงี้ยครับเขาจะเป็นคนตัวอ่อน เขาอาจจะดัดนิ้วได้ทำแบบนี้มีใครทำได้ไหมทำเลขสี่นิ้วโป้งโผล่ครับ กลุ่มประเภทนี้ครับก็จะทำให้ผนังของ aorta มันหย่อนหมายถึงเนื้อเยื่อคอลลาเจนเนี้ยมันหย่อน มันก็มีโอกาสหย่อนแล้วแบบเส้นเลือดกระแทกความดันปึ้งแล้วมันฉีกได้ คนไข้ที่เป็น Marfan ก็มีโอกาสจะเป็น aortic dissection ได้มากกว่าปกติครับ บางทีนะมันซ้อมาที่ตรงเส้นเลือดแดง coronary ด้วยนะครับก็จะทำให้ลักษณะเหมือนกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดก็มี คนไข้ก็มาด้วยแน่นหน้าอกนะครับแน่นเหมือนมีอะไรมาแทงอ่ะเหมือนมีดเสียบแล้วก็ทะลุไปที่หลัง ถ้าดูในรูปนี้อันนี้ก็มันซ้อครับ มีการแตกโพะแต่ถ้าแตกทะลุหมดเลยเนี่ยก็คือตายอะครับ แต่ว่ายังโชคดีที่แบบแตกแล้วซ้อในผนัง เพราะว่าผนังเอออร์ต้าค่อนข้างจะหนาอยู่ครับ มันก็จะซ้อลงมาเรื่อยๆ บางทีก็มาตรงนี้ ด้านล่างนะครับ ซี ที สแกนก็ดูไว้ก็ได้ครับ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ในทรวงอกครับ ก็จะเห็นลักษณะเป็น เป็นสองชั้น